สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวย channel ครับ เมื่อนี้แอดกับพาพี่พาน้องมากที่วัดบุรพารามครับมากราบนมัสการหลวงพี่โต้งครับมาหาแนวทางคือเก่าละครับพี่น้อง FC งวดวันหนึ่งหันเลขหลวงพี่กระลุดเนาะครับแต่ว่ากับแอดก็มาตามคือเก่าเนาะครับไปฝากพี่น้อง FC เพราะว่าตัวเลข คำนวณมันก็มีเขามีหลุดครับ แต่ว่าก็มีผู้ถึงน้ำหลวงพี่อยู่ประสันเพิ่นซับหน้าซับหลังเอาครับเพิ่นก็ถูกอยู่ครับ ส่วนงวดนี้ หลวงพี่เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดก็ตามมาครับพี่น้อง FC ครับตามแอดมาไปฟังไปเบิ่งนำกัน หลวงพี่เพิ่นคำนวณให้แล้วครับ
จึงสัญญาณบ่ค่อยดีดอก
ครับกราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
กราบนมัสการค่ะ
เอา
เป็นจังไดน้ออยู่ดีสำบายขึ้นบ่น้อม
ก็เพิ่งฟื้นเพราะว่าเพิ่งฟื้นหักโหมใส่
เฮ็ดงานเฮ็ดศาลา
หลายใส่งานหลายโพด
โอ้เฮ็ดไอ้ศาลามันบ่ครับ
เฮ็ดกุฏิว่า
เฮ็ดกุฏิ
การสิแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ยาแนว ว่าจะขึ้นว่าจะถวายโยมให้โยม
โยมเพิ่น
พ่อโยมแม่เพิ่นถวายเป็นของสงฆ์วันที่9นี่ล่ะว่า
โอ้วันที่เก้าเนาะ
ว่าสิทำพิธีถวาย
ทำพิธีถวายวันที่เก้า
แม่น โยมพ่อโยมแม่ที่ร่วมมาร่วมซอยลูกสร้างก็สิได้บุญได้นั่นถวายพร้อมกัน
เห็น ครับถ้าบ่ได้
ส่วนผู้ใด
วันที่
มาก
ว่าง
9
ก็ให้ย่อมืออนุโมทนาเนาะครับ
แม่น แม่น ทุกบาททุกบาทที่มาซอยลูกสร้างก็
ครับ
สาธุเอา
อนุโมทนาบุญ
แล้วจากนี้ก็ยังสิหาต่อหาซอยครูบาเพิ่นเฮ็ดให้มันแล้ว
ครับ
กำลังสร้างองค์พระพุทธก็เห็นอยู่แม่นบ่แม่
โอ้ว่าในพระอุป
จ้า
แม่น
คุตมันบ่ครับ
พระอุปคุต
ก็ไปหลายเติบแล้ว แต่มันก็ยังบ่พอก็สิหาซอยกันไป
ค่อยไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
แม่น
สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่
ซอยกันไป ครับ หาซอยลูกก็สิหาซอยเพิ่นนำ
ครับ
เฮ็ดก็เฮ็ดใส่วัดบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
อยากให้พี่น้อง เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำเนาะเพิ่นก็สิได้มาซอยร่วมทำบุญเนาะ
แม่นลูกก็อยากให้ถูกอยากให้ถูก อยากให้ถูกอีหลี ว่าสิ เอาจริงๆเอาจริงๆหมายถึงว่าสิ ตั้งหน้าตั้งตาใส่ดีๆแล้วตัวพ่อวันนี้ให้
ครับ
ยกกุฏิถวายแล้วลูกก็สิ ใส่น้ำว่าสิเฮ็ดขันน้ำมนต์ เหรียญที่ว่าโยมแม่เรามาให้นั่นล่ะ
โอ้สิ โอ้สิเฮ็ดขันน้ำมนต์ในเหรียญนั่นติ
แม่นแต่ว่าวันพระมื้อใดบุนี่ ลูกก็ยังได้เบิ่ง
อีกจักประมาณ
บ่ได้เบิ่งปฏิทิน
3-4 มื้อวันพระ
เพราะว่า วันที่9ถวายวันที่9หลังวันที่9มีวันพระบ่
วันพระ 8 ค่ำ
ลูกก็บ่ได้ไล่เบิ่ง
เพราะว่ามื้อนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงว่า
ก็จะค่ำแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้บ่ได้เบิ่งปฏิทินจ้าเสีย แต่ว่ามื้อหวยออกนั้นเป็นแรมหนึ่งค่ำ
วันที่12พอ วันที่12
ที่
8 ค่ำ
โอ้ที่ 12เป็นวันพระ
แม่น ครับ เฮ็ดได้อยู่
ครับ
ทันอยู่
2 13 4
ท่านอยู่เนาะตัวที่ฮอดวันที่ 16เนาะก็พอดีเลยช่วงนั้นเนาะ
15 พอดีพอดี
เรียนนั่น เพราะว่าได้น้ำมนต์ได้ น้ำมันนั่น ไอ้ที่ว่าโยมแม่เพิ่นเอามาให้ สะดือโขงกับ ที่ว่าน้ำอิหยังก็ของปู่ลือเพิ่นไปเอามาให้
โอ้เพิ่นไปเอามาจากคุณ
แม่นที่ว่า น้ำที่ว่า ของราชการที่ว่าเพิ่นส่งน้ำส่งหยังเพิ่นก็ไปเอาจากนั้นล่ะ
จ้า
ครับ
ที่ว่าตาน้ำโขงบ่
เป็นสะดือบ่ครับ
แม่น
สะดือโขง
ลูกว่าจะเอาน้ำตัวนั้นเฮ็ด
มาเฮ็ด
แม่น เพราะว่าบ่ได้เอาน้ำกินน้ำดื่มเฮานี่เฮ็ดนะเพราะว่า
แต่ก่อนเอาน้ำหยังคันมอม
เอาน้ำที่โยมเพิ่นเอามาให้จากวัดคำชน
โอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าคำชน
ครับ เพิ่นไปเอามาให้เพราะว่าลูกบ่ได้เอาน้ำ
บัดนี้ก็หมดแล้วแม่นบ่
ก็ยังอยู่แม่แต่ว่า งวดนี้จะ งวดวันที่12อาจจะเป็นงวดพิเศษที่ว่าน้ำมนต์น้ำมันมีส่ำนั้น
จ้า
อ๋อครับ
น้ำมันมี3 ขวดบ่3 ขวดก็สิพอดีหมดพอดี หมดพอดีลูกก็เลยว่าจะลองเฮ็ด เอาจริงๆจังๆจังๆหมายถึงว่า มันหักโหมนำงานหลายโพดช่วงหนึ่งได้บ่มีเวลาปานใดมันถึงมันเมื่อย
ครับ
เอาก็พักผ่อนนำเฮ็ดไปนำ
ตอนนี้ก็ ใกล้สิแล้วตัวกุฏิเนาะ
งานก็ทำแล้วเพราะว่า
ทำแล้วเนาะเพราะว่าปูกระเบื้องข้างในหมดแล้วแม่นบ่ครับ
งาน แล้วที่เดินไฟสายไฟหยังหลอดไฟหยังก็มีครบหมดแล้วล่ะ
ครับ
แล้วแต่สร้างเพิ่นเดินไฟเข้า
ยังทาสี
ดีแล้วแล้ว
นี่ก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอ้สีทาแล้วลืมเบิ่ง
งาน
สีก็เรียบร้อยแล้ว
ถ้ามีปัจจัยโอ้บ่อึดแต่แนวเฮ็ดพอซึ่งอยากเฮ็ดหอระฆังก็อยากเฮ็ด
ครับเอ้ามันก็ค่อยไปที่ละขั้น
ค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ไหมบุญ
ค่อยเดินไปทีละก้าว
บุญวาสนาจะมีฮอดบ่บ่
สีสลางามอยู่
อ้าวบุญวาสนามันก็สิมีอยู่เรื่อยๆแล้ว
แต่แนวอยากเฮ็ดแต่ปัจจัยว่ามีเนาะ
ครับนี่แหละปัจจัยก็สิค่อยมันค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ
มีน้อยเฮ็ดไปตามน้อย
ครับ
คันพูดถึงว่าเลข
ก็เขียนเบอร์โทรลงข้างใต้น้ำในเด้อครับหาเทีย
เบอร์โทรลูกบอกว่า
ครับ
พูดถึงว่าเลขที่ว่ามื้อนี้ก็เป็นเลขคำนวณว่า
ครับเป็นเลขคำนวณ
คำนวณคือเก่านั่นล่ะ
ถ้าเพิ่นอยากทำบุญนำ
เลขคำนวณก็
จะได้โทร
ดีคือเก่าล่ะคันเขามันก็เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะเลขคำนวณก็ได้ เอาหลักร้อยไม้เพิ่นน้ำเด้อมอม เลขหลักร้อย
หลักร้อยที่พอ
ครับเอาหลักร้อยมานำหาเทียเพิ่นเอาไปจับอีกห้ามันถือ อีกคือเก่า เพิ่นจับหมุนไปหมุนมา เขียนไว้โลด
ผู้เพิ่นฉลาด
หลักร้อย
เพิ่นจับหมุนถือก็ดิ
เลขออกมันหยังฮื้อพอ
เลขของวันจันทร์ครับ
จันทร์
วันจันทร์คือเก่า
จันทร์มีสองอีกบ่ มีบ่
เลขออกวันจันทร์ แรมหนึ่งคำ
พูดถึงว่าเลขคำนวณของงวดนี้
ครับเลขคำนวณ เอาคือเป็นพฤศจิกายน
พฤษภาคม
โอ้พฤษภาคมบ่
พฤษภาคมนี่มอม มวย เพราะว่าเอาคุยเห็นว่าพฤศจิกายนอย่างน้อท่าน
เนาะ
เออก็ลืม
เอา
ว่าตัวละเนาะ
พฤษภาคมตัว
ลูกไปเบิ่งพฤษภาพฤศจิกานี่องค์หนึ่งเลยวันที่12นะ
<laughs> ว้าย
ว่ามันถามอีหยังหันดิ
เขียนไว้บ่เขียนไว้
พฤศจิกามีตัวใด
วันที่16ข้อ 2565เด้อ เอาอาจารย์เล่ามอม
ได้
เขียนเอาไหมเขียนเอาใบไม้
เล่าเขียนผิดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเขียน
เจ้าได้
ลอก
ใหม่
หลายเจ้าได้หลาย
เอาใบไม้
ลืมเดือนลืมเดือน
เริ่มเดือนเริ่มปีแล้ว
ลืมมือลืมเม่นละบัดนี้
ลอกเอาใบไม้ล้วนหน้ามอม
เราก็ที่เฮ็ดไว้นะ
นะ
เขียนงามๆใบไม้รถ
ที่ลืมค่ะลืมเนี่ยแต่เงินแล้วเนี่ย ยังไปถาม
อย่างนั้นแต่
ยังไปถามกันอยู่ดีว่านั่นพฤศจิกาเสืออยู่
จะ
ให้ว่าเอ๊ะถามกันมันพฤศจิกามันหยังน้อว่าซั่น
เอาก็ว่าแม่นเราถามเรื่องอื่นบ่ได้ว่าเราถามเรื่องนี้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
กดหัวใจรัว
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจครับ เมื่อนี้ก็อยู่ที่วัดบุรพารามครับ แต่ว่าสัญญาณก็อาจสิบ่ดี สัญญาณอาจสิบ่ดีจังไรก็
มันบ่ดีอันไหนก็ถ้าพอขึ้นหลังคาได้ก็ขึ้นเด้อโยมพ่อโยมแม่
<laughs>
หาขึ้นหาขึ้น
ครับ
เว้าพอได้หัวเนาะ
ครับคืนมันบ่ใครดีอยู่นี่ เขามาวัดบุรพาในย่ามใดคืนบ่ดีแค่ดอก
อับสัญญาณเพราะว่าต้นไม้หลายอยู่ในป่าเนาะ ป่าบัง
มันเป็นวัดป่ากับเป็นจั่งซี้แหล้วเนาะ เดี๋ยวตัวเลขก็รอสักพักครับ ย่านบดี
ลืมหลักร้อยไปละ
แต่ว่าแคปหน้าจอไว้
หลักร้อยหลักร้อยนะ8เด้อเดี๋ยวพอ
หลักร้อยมี8ว่าสันหลวงพี่เพิ่นว่า นี่แหละครับท่านผู้ชมสรุปท้ายคลิปเนาะครับเลขคำนวณของหลวงพี่โต้งครับงวดวันที่16หลักร้อยมี8ครับ บน ถ้าเฮาเอา8มาใส่ก็ที่เป็น825 827 845 847นะครับล่างก็มี48 46 28 26ครับเอาพี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้รวยๆเฮงๆครับเงินไหลกองทองไหลมาครับ ก็ขอบคุณที่เขามาให้กำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ